กูให้แม่งมัดรวมมาเลยสัตว์ตอนเนี้ยกูเอาตอนนี้ยังได้เลยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเองเลย
วันนี้ เราโตขึ้นมาแล้ว เพื่อนฝูง มากมาย อ้อมกอดพ่อแม่ เริ่มห่างไกล พวกเรา มีความสุข ที่ได้อยู่กับเพื่อน ความสุขของครอบครัว เปลี่ยนมาเป็นสังคมสามแทน รวมกลุ่มเที่ยวกลางคืนยกพวกตีกัน เสพดื่มสูบการกระทำทุกอย่างที่เลว เพราะเรามี เพื่อน ก้าวขึ้นสู่มหาลัย ยังคงทำความเร็วต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ไม่มีความดีให้เหลือไว้ อุดมการณ์ความเลวร้ายมากขึ้นตามตัวกูผิดถูกชั่วไม่รู้ตัวพ่อแม่อย่ามัวลูกไม่อยากฟัง ทุกอย่างนำลงไปจิตใจสำนึกดีๆหายไปหมดไม่เหลือความเป็นคนไว้เลย เห็นน้ำตาพ่อแม่ล่วงหล่นมันน่ารำคาญไม่มีค่าพ่อแม่รู้ไหมว่าโม่ลูก ลอยแล้ว นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ได้รับ
เสียใจนั้นฉันบอก บอกนี่ฉัน